สวัสดีครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดปวกครับ
เห็ดปวกครับ เห็ดปวก
มันกินบ่ นี่ครับดอกหนึ่ง บานแล้ว นี่ครับมันเกิดต่อ อืม นี่ครับ อยู่หน้าผมครับ ผมเสียวเบ้าหลายครับ ผมเสียวไปขยายพันธุ์ ผมเสียวไปเพาะเชื้อ อืม ได้มาแล้วก็มาตำตัว ตำ ตำแหลกๆ ละลายน้ำ ละลายน้ำ กลิ่นเห็ดหอม ติดมือ นี่ครับ พอเราตำแล้วแล้วมาละลายน้ำ ละลายน้ำแล้วแล้วเนาะครับ มื้อนี้นี่ เอามาหด นี่ครับบริเวณ บริเวณนี่นี่ครับใบไม้แล้วก็ใกล้ๆจอมปลวกเนาะครับ นี่หดเลยครับ หดทั่วๆครับ ปลวกมันนี่ถืกกลิ่น พอถืกกลิ่นแล้วแล้วมันสิขึ้นมากินครับ แล้วมันอีก เอาสปอร์ของเห็ดไปนำ แล้วมันอีก เฮ็ดให้เกิดเห็ดครับ อุณหภูมิอิหยังเหมาะสมแล้ว เห็ดมันสิออกครับ หดทั่วๆเลย ก็กด ซับสไครบ์ ติดตามให้นำแหน่ครับ พอได้เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ